ที่จะใช้คนในเรื่องดูแลการเงินการคลังของประเทศมาเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ย
ครับ
ชายคนนั้นชื่อดร.ป่วยอึงภากรนะ
อ่า
ดร.ป่วยเนี่ยเป็นผู้ว่าแบงค์ชาตินะ
ถูกต้อง
เพราะว่า คนรู้จริง
ครับ
นะต้องเอาดร.ป่วยมาเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติ
อือฮึ
เห็นไหมสำคัญเอาละ
ครับ
เรื่องภัยแล้งก็พูดกันมาเยอะไอ้ปัจจัยเสี่ยงที่สองที่ดร.สุภวุฒิสายเชื้อพูดไว้ก็คือการแก้ปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายตอนนี้กำลังมีปัญหาในฝั่งอันดามันในฝั่งอ่าวไทยเพราะว่าจะยังไงก็ตามนะสินค้าออกของเราที่เป็นสินค้าทะเลสินค้าประมงในปีหนึ่งประมาณ
ครับ ครับ
50,000 ล้านนะ
ถูกต้อง
แต่ตอนนี้หลังจากรัฐบาลเข้ามาจัดระเบียบเพราะรัฐบาลก็มีความจำเป็น
อ่า
เพราะต่างประเทศเขาจ้องมองอยู่ว่า มัน ประมงไทยมันยังสเปะสปะนะบางทีก็มีเรือลำเดียวจดทะเบียนขึ้นทะเบียนแต่อีกหลายสิบลำไม่ได้ขึ้นทะเบียนบางทีคนที่อยู่ในเรือที่เรียกว่าลูกเรือนั้นก็เป็นคน ต่างด้าวที่ไม่ได้ลงทะเบียนที่ไม่ได้ อะไรล่ะไม่ได้ขึ้นทะเบียน ไม่มี work permit ใบอนุญาตได้ทำงานอะไรยังไงไอ้การออกไปจากฝั่งต้องทำอาชญาบัตรนะก็ว่าออกไปจับปลาเพื่อจะได้ดูแลควบคุมได้เพราะบางทีก็ มีเหมือนกันนะเล็ดลอดออกไปอยู่ในน่านน้ำมีปัญหากับอินโดนีเซียมีปัญหากับกัมพูชาเลยพอเอามาจัดระเบียบปั๊บเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดปัญหาความอึดอัดขัดข้องหรือเวลาที่มันน้อยเขาทำไม่ทันก็ได้อันนี้เราต้องเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะ
อืม ครับ ครับ
ชาวประมงก็มีบุญคุณต่อประเทศนะ
อือฮึ
ก็เลยทำให้วันนี้ ประมงก็ เขาเรียกหยุดงานไหมประมงเนี่ย
ก
ก็เอาเรือเข้าฝั่งเสียส่วนใหญ่
็ อ่าฮะ
แล้วก็ต่อรองกับรัฐบาลแต่ตอนนี้ทำท่าจะคลี่คลายแล้วแต่นี่สุภวุฒิสายเชื้อบอกว่าปัจจัยเสี่ยง
อืม ก็ใช่ เพราะว่าประมงที่ท่านพูดเมื่อกี้มันเป็นเรื่องของการส่งออก
ครับ
นะครับไทยเราส่งอย่างปลาหมึกส่งไปญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหไม่ใช่น้อย
ครับ ปลาโอแบบเนี้ย
เออนะครับ
ปลาโอนั่นคือปลาทูน่านั่นเอง
ถูก
ผมเมื่อก่อนเขาเรียกทูน่าผมว่าปลาอะไรอ้าวปลาโอนี่เองบ้านผมก็เรียกปลาโอ
ครับคือผมเห็นด้วยทั้งสองฝ่าย รัฐเองทำถามว่าถูกไหมผมก็ว่าถูกการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย มันก็ต้องใช้
ครับ
นะครับเราละเลยเรื่องการบังคับใช้กฎหมายมาอยู่พอสมควร
ครับ
แต่ว่าการบังคับใช้กฎหมายในขณะเดียวกันเราต้องเข้าใจสิ่งที่ผ่านมาด้วยว่า
ครับต้องมีเวลาเตรียมตัว
ต้องมีเวลาเตรียมตัวในขณะเดียวกันเนี่ยรัฐเองต้องเข้าหามากขึ้นเพราะว่าปัญหาเนี่ยมันถูก มันอยู่มานาน
ครับ
นะครับและจนกระทั่งกลายเป็นประเพณี
ครับ
ในการ ทำการประมงไปแล้ว รัฐต้องเข้าหาให้มากขึ้นกระบวนการบางอย่างเงื่อนไขบางทีร้อยก็อย่าพึ่งร้อยนะเพื่อที่อย่างขับเคลื่อนไปได้หนึ่งเราก็ค่อยคืบคลานเข้าไปในการบังคับใช้กฎหมายบางอย่างเนี่ยนะครับเราดูถ้าเราฟังจากข่าวดูเหมือนว่ามันก็ดีก็ดีแต่บางครั้งรายละเอียดปลีกย่อยของชาวบ้านเนี่ยเขามีอยู่
ครับ เราต้องลงไปรู้จริงอีกแหละ
ถูกต้องรู้จริงต้องฟังเขาด้วย
สิ่งสำคัญก็บอกวันนี้กัปตันเรือประมงเนี่ยเขาเรียกกัปตันเรือประมงคนขับเรือเขาแล้วกันนะ
ครับ
คนไทยไม่พอ
อ่าฮะ
เห็นไหมเริ่มเลยอะ
อ่าฮะ
ฉะนั้นเราต้องพึ่งพิงคนต่างชาติ
อ่า
ลูกเรือไม่ต้องพูดคนไทยเกือบจะไม่ทำงานลูกเรือแล้ว
ไม่ทำแล้วถูกไหมฮะอืม
ฉะนั้นตรงนี้พอเอากฎหมายเข้าไปจับเนี่ยเอ้ยคนที่ไม่ใช่เป็นคนไทยต้องทำยังไงต้องมาขึ้นทะเบียนหรือต้องทำยังไงคนที่เป็นลูกเรือต้องทำยังไง
ครับ
นี่คือปัญหาเลยครับ
คือผู้ใหญ่อาจจะมองเห็นแต่พอระดับล่างลงไปบางครั้งเนี่ยการถ่ายทอดเนี่ยมันมีปัญหาอันนี้ต้องฟังจากประชาชนเอายกตัวอย่างง่ายผมไม่เห็นด้วยในประการหนึ่งก็กรณีที่ภาครัฐเนี่ยไปเน้นเรื่องพาสปอร์ตของคนที่ต่างประเทศเข้ามาทำงานในประเทศไทย
ครับ
คือแต่เดิมเนี่ยอย่างข้างเคียงเราเข้ามาทำงานเขาจะมีใบอะไรขึ้นทะเบียนกับในจังหวัดอะไรเงี้ยเขาก็ทำงานในเขตจังหวัดของเขาไปที่อื่นไม่ได้นะเขาก็บริหารจัดการในส่วนนั้นได้แต่พอเราคือดูเหมือนดีอ่ะต้องมีพาสปอร์ตคือมองว่ามันไปได้ทั่วประเทศ
ครับ
คือพาสปอร์ตนี่สามารถทำไปทั่วประเทศละ
ครับ
ก็กลับกลายเป็นว่าการขยับขยายของแรงงานในชายแดนเนี่ยมันมีช่องทางไปมากขึ้นก็กลายเป็นปัญหานี่ค้าคน
ค้ามนุษย์
นะ ค้าคนค้ามนุษย์เนี่ยก็คือเอามาปุ๊บเสียค่าใช้จ่ายแล้วมันไปที่อื่นพอได้บัตรมันก็ไปที่อื่นไปที่อื่นไปที่อื่นเพราะพาสปอร์ตไปได้หมด
ครับ
แต่เดิมเนี่ยถ้าเป็น ใบอนุญาตเฉพาะเขตระนองก็คุณทำงานในระนองนะคุณก็บริหารจัดการในระนองก็มันแคบขึ้น ไม่ต้องใช้พาสปอร์ตอย่างนี้บางทีคิดว่าพาสปอร์ตมันดีแต่ผมในมุมมองผมว่ามันไม่ใช่ในแง่บางเรื่องพาสปอร์ตใช้สำหรับการท่องเที่ยวได้สำหรับการไปอะไรต่อมีอะไรได้แต่ถ้าแรงงานบางครั้ง ไม่จำเป็นต้องพาสปอร์ตและไม่ควรพาสปอร์ตซ้ำพาสปอร์ตก็เป็นอีกระดับหนึ่งแต่ถ้าแรงงานในจังหวัดในพื้นที่สมุทรสาครเขาก็จำกัดเขตในสมุทรสาครการแย่งปัญหาเรื่องแรงงานการงานโยกย้ายนะฮะหรือการค้ามนุษย์เนี่ยมันก็จะลดลงอย่างเงี้ยนี่คือมุมมองที่บอกว่าบางครั้งเราต้องสัมผัสในความรู้จริงเช่นเดียวกันเราเป็นนักกฎหมายเนี่ยเราก็มีโอกาส ส่วนหนึ่งคือมุมมองทางกฎหมายส่วนหนึ่งเรามีโอกาสได้พูดคุยของคนที่อยู่ตม.ท่านวิภู
ครับ
คนที่เขาคลุกคลีแท้ๆจริงๆต้องไปถามตม.ที่มันเกี่ยวข้องเลยว่าพาสปอร์ตกับใบ อะไรใบขึ้นทะเบียนเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันคุณลองไปถามเขาดูไม่ใช่คุณคิดในมุมข้างบนว่าพาสปอร์ตดีกว่าดีกว่าดีกว่าใช่ แต่มันไม่ใช่ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยคือคนรู้จริงคือต้องรู้จริง
อันนี้เราต้องมาระดมสมองกันแต่สำหรับผมนะครับที่ว่ามันอายุขนาดนี้แล้วผ่านอะไรมาพอสมควรเนี่ย
ถูก ครับ
ผมว่าอะไรก็ตามวันนี้ทำอย่าให้มันยากมากอย่าให้ขั้นตอนมันมาก
ถูก
take it easy ไว้
เออ
แต่คนวันนี้เนี่ยมันเบื่อหน่ายมากไปทำอะไรที่ขั้นตอนเยอะๆนะแต่วันนี้ต้องชื่นชมนะ
อ่า นะฮะ
ผมไปทำพาสปอร์ตให้น้องสาว
ครับ
เดี๋ยวนี้ระบบการทำพาสปอร์ตมันรวดเร็วทันใจนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ทำพาสปอร์ตยากมาก
เร็ว นะฮะ นะฮะ อ่า
หรือวันนี้ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟเนี่ยคุณจะจ่ายที่เซเว่นก็ได้คุณจะไปจ่ายที่สำนักงานไฟฟ้าการว่าสะดวกรวดเร็วหมดนะเดี๋ยวนี้
ถูก
อันนี้คือความดีงามแม้แต่เขตเราก็ต้องชมกันบ้างนะเขตต่างๆเดี๋ยวนี้ประชาชนไปติดต่อเนี่ยมันเป็น
ถูก
อะไรล่ะมันสะดวกรวดเร็วดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะนะแต่จะอย่างไรก็ตาม ต้องให้มัน take it easy เขาว่าต้องให้มันง่ายเขาว่าอย่าให้มันยากมันเสียภาษีเนี่ยพอยากยากมากไม่อยากไปเสียสิละ
มันง่าย อ่าฮะ อ่ะ
มันยากเกินไป
ถูก
แต่ว่าโอ้โกรกไม่รู้จะเท่าไหร่อยู่การเสียภาษีแต่ละครั้งผมว่าทำให้มันสั้นๆได้ไหม
เออ
เนี่ยเพราะ หนึ่งต้องเสียตังค์ให้เขาอยู่แล้วสองต้องโอ้โห
เราบางทียังไม่เข้าใจนะนอกจากว่าอย่าว่าแต่ประชาชนทั่วๆไปเลยไอ้เรื่องแบบฟอร์มที่เขาอยู่เนี่ยอ่านแล้วอ่านอีกผมเป็นนักกฎหมายบางทีต้องพลิกแล้วพลิกอีกอ่านเนี่ยใช่ไหมเรื่องความยากความง่ายเนี่ย
ต้อง <laughs> ครับ ใช่ ครับ เนี่ยตรงเนี้ย
อันนี้จริงๆเรื่องนี้ต้องขอบคุณสมัยพรรคไทยรักไทยท่านจำ One Stop Service ได้ไหมใครคิดเป็นคนแรก
ไปที่เดียวได้ทุกเรื่อง
คือมันเริ่มจากตรงนั้นระบบราชการเนี่ยสมัยก่อนโอ้โหจะไปคัดอะไรเนี่ยเจ้านาย
ครับ
กับประชาชนนี่ห่างกันนะ
ครับ
ขนาดผมเป็นทนายความเนี่ยผมไปขอคัดเอกสารผมเป็นทนายความนะ
ครับ
โอ้ถูกเจ้าหน้าที่เสมียนบ่นแล้วบ่นอีกนะ แต่วันนี้ไม่ใช่ละระบบออนไลน์มาเพื่อนี่ต้องขอบคุณวิธีคิด
ผมว่าดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะไอ้ที่เขาทำดีต้องยกย่องนะ
อันนี้เราย้อนไปสัก
ระบบราชการก็ดีนี่เยอะ
ย้อนไปก่อนปี 40 ไอ้ผมนี่สัมผัสสิ่งเหล่านี้เยอะเพราะผมเป็นทนายความ
ผมเมื่อก่อนเนี่ยพ่อแม่ผมเวลาไปเรียนต่อเนี่ยที่บ้านนอกเขาเรียกมาคัดสำเนาทะเบียนบ้าน
อ่ะ
ต้องมาที่อำเภอ
ถูก
พ่อผมต้องตื่นแต่เช้า
ครับ
เพื่อจะมารอตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะคัดสำเนาทะเบียนบ้าน
ครับ
เดี๋ยวนี้เห็นไหมเราก็มีสำเนามีฉบับเจ้าบ้านอยู่เลยเราจะไปไหนก็ไปถึงถ่ายฟึบไปเลยแต่
นะฮะ อันนี้คือนี่จริงๆคือ vision ของผู้บริหารในอดีตไง นี่คือวิสัยทัศน์ที่เขามองเมื่อ กี่ปีเกือบ20 ปีที่แล้ว
ครับ
วันนี้จึงมีผล ถูกไหมฮะกระบวนการต่างๆนี่คือ
ใช่
vision ในสมัยก่อนนะ ถ้าไม่มี vision สมัยก่อนคิดรูปแบบนี้ในโลกของไร้พรมแดนเนี่ยวันนี้ก็ไม่เกิดลักษณะอย่างนี้นะครับบางอย่างมันเป็นปัญหาแล้วก็ค่อยๆแก้ไปแต่ว่าวิธีคิด
ครับ
จุดครั้งแรกในสมัย
เนี่ยจุดคิดที่สำคัญ
ผมถึงชื่นชมผมพูดตรงๆผมพูดไม่อายก็คือผมชื่นชมความ vision ของท่านทักษิณ ผมกล้าพูดนะ เราไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นละเรื่อง vision เรื่องวิสัยทัศน์ท่านมองอะไรมามากแล้วท่านก็ พอเมื่อเอ้ยใช่มันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือเราใช่เลยอ่ะ
เอาเถอะ ของง่ายๆเนี่ยบัตรประชาชนที่เป็น smart card ก็ท่านนายกทักษิณคิดขึ้นมานะ
อ่ะ
แล้วนายกทักษิณเคยพูดไว้นะ
ครับ
ว่าโลกแห่งอนาคตได้เตรียมตัวไว้มันจะมี
ครับ
smart home
อ่ะฮะ
มันมี smart car
ครับ
มันมี smart อีก smart มากมายเพราะต่อไปเดี๋ยวนี้แม้แต่ธนาคารนะ
ครับ ครับ
ต่อไปคน ไม่ต้องมากแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันใช้เทคโนโลยีทำงานหมดไอ้พวก teller ที่นั่งรับฝากเงินรับถอนเงินเนี่ยไม่มีความจำเป็นแล้ว
ถูก อ่ะ
ฉะนั้นประชาชนในเตรียมเถอะเตรียมเถอะ
อ่ะฮะ
ต่อไปนี้การใช้แรงงานคนจะน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่า high technology มันเข้ามาทดแทนอยู่เรื่อยแต่วันนี้เนี่ยจะอย่างไรก็ตามเราก็ต้องถือว่าดีขึ้นกว่าเดิม
ถูก ครับ อ่ะ
ในหลายประการ
คือผมไม่ได้มองว่าผมยกท่านทักษิณมาผมจะไม่ได้มองว่าใครดีกว่าใครตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันผมเพียงแต่เพียงว่านี่คือตัวอย่างอย่างหนึ่งในวิธีคิดในเกือบ20 ปีที่แล้วส่งผลมาถึงวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะสะท้อนเห็นว่าวันนี้เนี่ยทำอย่างไรเราจะมี vision ในอนาคตอีก20 ปีข้างหน้า
ครับ
แต่ต้องเป็น vision ที่มันเป็นในลักษณะของเกิดขึ้นในภาพในลักษณะอย่างนี้ คือตอบโจทย์ประชาชนได้
คือต้องมองไปข้างหน้า
ถูกแต่ vision ก็มีหลายแบบ
ครับ
แม้กระทั่งการเขียนแผนพูดตรงๆอย่างการเขียนแผนการปฏิรูปประเทศการเขียนแผน อะไรทิศทางของประเทศถามว่าดีไหมผมก็ดีอ่ะ คือการเขียนทิศทางดีแต่ว่าไอการเขียนตรงนั้นเนี่ยรายละเอียดมันเป็นอะไรยังไงคือผมต้องบอกว่าเห็นด้วยไง คือการเขียนทิศทางเขียนแผนอะไรตอนนี้อะไรใช่แต่ว่า เขียนอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันต้องมาช่วยกันดูเพื่อหลักการง่ายๆผมต้องชอบท่านพูดเมื่อกี้ที่บอกว่าทำอะไรให้มันง่ายๆ
ไอ้ง่ายอย่ายาก
อย่างชาวบ้านนี่นะ เราอธิบายเรื่องเงินฝืด อธิบายเรื่องเงินเฟ้อนะ ผมพูดตรงๆอ่ะจะมีสักกี่คนเรื่องฝืดเลยเว้ยทีนี้เนี่ยเขารู้ว่า
ก็ไม่เข้าใจ
เงินมีหรือเปล่า
บางคนหนักไปถึงว่าโอ้ตอนนี้เศรษฐกิจของประเทศมันเงินเฟ้อติดลบชาวบ้านนี้งงเป็นไก่ตาแตกเลยมันคืออะไรวะเอาบางคนบอกไม่ใช่เงินเฟ้อติดลบหรอกเงินฝืดชาวบ้านงงอีกมันฝืดยังไงอีกอะแต่ถ้าบอกตอนนี้บ้านเมืองมันกำลังเกิดบรรยากาศที่เรียกว่า
อันนี้คือคำตอบได้ไง เออ เออ
เงินหายาก
เงินมีหรือเปล่าในกระเป๋าอ่ะ
ข้าวยากหมากแพงเขาเรียกกันเมื่อก่อนก็พูดไว้นะเขาเรียกว่าทุพภิกขภัยคือบรรยากาศที่เกิดข้าวยากหมากแพงนั่นแหละครับไอ้เงินเฟ้อติดลบแต่
เออ นะฮะ อ่า
อธิบายง่ายๆบางทีฟังกรมอุตุนิยมพยากรณ์อากาศผมเมื่อก่อนผมไม่เข้าใจเลยฝนตกกระจายฝนตกทั่วไปฝนตก
อ่า
80% เนี่ยผมมันคืออะไรวะ
เออ
ถ้าบอกว่าเฮ้ยวันนี้กรุงเทพมหานครจะมีฝนตกบริเวณพื้นที่บางกะปิจะตกมากกว่าพื้นที่ไอ้บางบอนอะไรมันผมว่ามันเข้าท่ากว่านะ
เออ คือเจาะไม่ได้ฝืดหรือเฟ้อเนี่ยนะ
มันง่าย ครับ
มันตอบอะไรไม่ได้หรอกเป็นงานวิชาการแต่ที่แน่ชาวบ้านรู้เดียวว่าในกระเป๋ามีเงินนะป่ะ
ครับเอาละ
ถ้าเมื่อไหร่มีเงินก็แสดงว่าเออนั่นแหละดี
ทำไม่ง่ายครับว่าโอเคครับ
<laughs> ทำให้ง่าย
ในที่สุดไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่เลิกรานะครับ
ครับ
ก็เดินมาถึง ช่วงสุดท้ายของเบรกที่2ขอฟันธงอย่างนี้ก็แล้วกันวิพากษ์วิจารณ์กันไม่ทันจะจบนะครับว่าปัจจัยที่มันจะฉุดรั้งเศรษฐกิจของประเทศ ที่ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องต้องนำไปใคร่ครวญและแก้ปัญหาและแก้อย่างมืออาชีพหนึ่งก็คือเรื่องภัยแล้งสองก็คือการแก้ปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายสามปัญหาการบินที่ไอเกโอปักธงแดงเราไว้เราก็ต้องแก้อย่างมืออาชีพสี่โรคเมอร์สยังไม่แน่ว่าจะกลับมาอีกหรือไม่หรือมาในสภาพของโรคอื่น 5การส่งออกที่ปัจจุบันติดลบถึง5% ทำอย่างไงที่ ให้ส่งออกมันสูงขึ้นและไม่ติดลบ 6 ความเสี่ยงจากเศรษฐกิจประเทศจีนที่เราเคยคิดว่าวันนี้มันกระแสลมตะวันออกแล้วนะจีนจะมั่งคั่งขึ้นแล้วจีนขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกรองจากอเมริกาเลยนะเราคิดว่าจีนก็เป็นตลาดที่เราน่าจะพึ่งพิงได้แต่วันนี้จีนก็เริ่มแผ่วเช่นเดียวกันต้องคิดว่าจะทำยังไงข้อที่7ก็คือวันนี้เนี่ยเราหวังว่าให้ธนาคารมันปล่อยกู้ SME ธนาคารก็ปล่อยกู้ประชาชนที่เขาซื้อบ้านไม่มีบ้านอยากมีบ้านแต่วันนี้ธนาคารเขาระมัดระวังมากเพราะปรากฏว่าหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้มันเพิ่มขึ้นทุกวันเพราะรายได้ของประชาชนหายไปและสุดท้ายนะครับสองประเทศนั้นต้องมีการเคารพสิทธิมนุษยชนและประเทศนั้นจะต้องเป็นประชาธิปไตยมิฉะนั้นจะถูกกดดันและกีดกันทางการค้าจากโลกภายนอกครับวันนี้ผมวิภูแถลงพัฒนภูมิไทยและจำนงชัยมงคลครับขอกราบลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้ด้วยความเคารพนะครับ
ครับสวัสดีครับ